สับร่างไปได้ไม่ตอนที่ไลฟ์สดอะลูก สามสิงตอนที่เราไลฟ์สดเฉยๆอะลูกอันนั้นแม่ลงแล้วนี่ที่สับไปสับมาอันนั้นแม่ไปวนอยู่ อ๋อหายค่ะคนไลฟ์นั่นแอดบุ๋มดูนะแอดบุ๋มดูนะโดนปิดกั้นนั่นแอดบุ๋ม แอดบุ๋มนั่นเลยแอดบุ๋มถ้ายอดเราไม่ขึ้นนะดูของมาดูของน้องสาวเมืองสิงห์โดนปิดกั้นนะคะนั่นไงน้องเขาศึกษาจริงแอดแล้วแต่ ชั่วโมงเขาจะคำนวณให้ประมาณ 2-3 วันไม่ของพี่พวงอะเย็นลงเนี่ยขึ้นเดี๋ยวนี้4 โมง 5 โมงเขาคำนวณออกมาแล้ว คำนวณทันที คำนวณทันทีเลยแต่รุ่นก่อน 2-3 วันใช่ไอ้บ้านหลักแล้วอะใช่แต่อันนี้ไม่ได้นะ ค่าสมัครช่องเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยสมัยก่อน มี50 บาทขึ้นถึง100กว่านู่นนะขั้นต่ำคือ50แต่ตอนเนี้ยขั้นต่ำ20ละประมาณเนี้ยมันแตกต่างกัน พี่ยูปรับเปลี่ยนมากเลยอะลองดูแบบเมื่อเช้าไม่ได้แน่เพื่อนปัญหามากคงต้องเหมือนเดิมเอาคืออะไรเหรอเหมือนเดิมเธอจะขึ้นตอนเช้าเหมือนเดิมเหรอหรือว่าอะไรพูดมาดิงงกับเธออะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่แอดบุ๋มดูนะแอดบุ๋ม แอดบุ๋มดูน้องสาวเมืองสิงห์เจาะลึกมาก การน้องชบาบ้านทุ่งเจาะลึกมากทุกวันเนี่ยเราคุยกันน่ะ เจาะลึกทุกอย่างของพี่พวงแก้วไม่ขึ้นนะแอดบุ๋มบ้านหลักอ่ะไม่ขึ้นยอดไม่ขึ้นอยู่ตรงนั้นแหละเป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนเดือนผ่านมาแล้วบ้านหลักอะนะไม่มีบอกเห็นน้องๆไปตรงไหนอะบอกให้แม่แล้วนะบอกแล้วนะ ไม่กระเตื้องเลยงงมาก <laughs> นายน้องสวัสดีค่ะนะคะสาวเมืองสิงห์สวัสดีค่ะเปลี่ยนแปลงใช่ใช่แล้วแต่เราก็ต้องศึกษาไปด้วยเนาะนั่นแหละเราทีละขั้นตอนอ่ะพวกเราก็ทำกันอย่างนี้ดีกว่า แต่เราไม่ทิ้งกันหรอกเราไม่ทิ้งหรอกเราก็ต้องไปหากันเหมือนเดิมเราก็ยิ่ง รักและห่วงใยผูกพันกันยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้เป็นเรื่องจริงอะนะ เนี่ยสาวเมืองสิงห์นี่แหละ พี่พงแก้วก็ไปดูกับน้องนี่แหละเพราะเรารู้กฎแต่ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปจับไม้จับมือกันแล้วก็ หมายความว่าเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอะไปบวกให้กันได้เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่ได้ ไปโยนอะไรให้กันก็ไม่ได้ มันงงมากอะตอนเนี้ยเขาจับหมดเลยอะ ปิดกั้นเห็นไหมอะไรนะ สติ๊กเกอร์อะไรที่เราทำกันอะไม่ได้แล้วนะปิดกั้นหมดเลยอะหายหมดเลยอะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยอะ สวัสดีค่ะเอ้ยอ๋อเอ้ยมาอ๋อน้องกับเอ้ยนั่นกันนะคะอ๋อลองดูโอเคปัญหาต้องเหมือนทำเหมือนเดิมหมายความว่าใช่ขึ้นเหมือนเดิม ในตอนเช้าแต่ปรับเวลาเหลือชั่วโมงอ๋อเหรอ อ๋อแล้วกลางวันเธอจะขึ้นอีกไอ้กลางคืนเธอจะขึ้นอีกไหม ฉันไม่ได้ทานไลฟ์น่ะตอนดึกๆเนี่ยใกล้รุ่งเนี่ยฉันไม่นะฉันกำลังนกเนี่ย อ๋อเหรอเธอจะมาขึ้น4 ทุ่มไหม4 ทุ่มอีก1 ชั่วโมงไหม น้องปีนสวัสดีจ้านะ <coughs> จนดึกเมื่อคืนนี้ไปอยู่กับแอดจงอะนะแอดจงก็มาเฝ้าฉันตลอดจงไรอะแอดจงเขาก็ขึ้นดึกเนาะประมาณตี 1นู่นอะไปเจอกับ ก็ย้ายจากนี่เลยแหละเขย่าคิ้วเขย่าอะไร คุยหลังบ้านกันโทรคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงกับปรับแต่งอะไรนั่นแหละ แล้วอันนี้เป็นงานส่วนตัวเนาะเรื่องส่วนตัวแล้วก็มันก็เตลิดเนาะพอดีมันน็อกไงเธอน็อกตื่นมาไปเจอเธอนั่นแหละ เพื่อนไปเจอเธอขึ้นนั่นแหละยายน้องฉันก็นั่นน่ะ หลังจากนั้นก็ย้ายเข้าที่นอนอ่ะนะ ฉันจะนั่งขอบเตียงที่ไหนได้ล้มตัวลงเอาอีกแล้ว แบนๆไปหาเพื่อนอาบน้ำไม่ได้นะตอนนั้นอะรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะก็เหยียดตัวเลยแหละ จะขึ้นกลางคืนเสริมจ้า เครื่องไม่ร้อนอ๋อโอเคโอเคถ้าเธอแบ่งเป็นชั่วโมงก็โอเค โอเคสรุปแล้วขึ้น3 เวลา โอเค แต่กลางวัน11 โมงถึงบ่าย 2 โมงคือ2 ชั่วโมงเหมือนเดิมใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม กินข้าวก่อนจ้าจ้าไม่พูดถึงอ่ะกลางวันเธอขึ้น2 ชั่วโมงเช่นเดิมใช่ไหม วันนี้ฉันมีธุระในช่วงหลังลงไลฟ์อ่ะแล้วก็ไปธุระเนี่ยวันนี้จะเข้าบิ๊กซีอีกแล้ว โอเคนะจ๊ะขอบใจมากจ้าเมื่อคืนนี้หลังบ้านกันหลายเรื่องหลายราวเนาะเข้าใจนะคะขอบคุณมากค่ะแอดบูมขอบคุณมากมากมาสมนะสาวเมืองสิงห์เพื่อนนะคะขอบใจมาก EP นี้เท่าไหร่แล้วอะ โอ้เพิ่งได้19 นาทีเองทำไมช้ามังเนาะเอ้าตอนนี้เหลือ13 ล้าน